สวัสดีค่ะน้องๆ ให้น้องๆ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นอะไรยังไง แล้วก็ใครรับบทเป็นอะไรบ้าง เชิญครับ หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ
พวกเรานักแสดงนำจาก
Born to be Y The Series
อ่ะเริ่มที่คนแรกเลยค่ะ แนะนำตัวก่อนครับ
ครับ สวัสดีครับ แชมป์นะครับ รับบทเป็นพี่แพงครับ
ครับมีชาลงนะครับ
สวัสดีครับบีสิริกรจรนานะครับรับบทเป็นทะเลครับ
สวัสดีครับอเล็กณัฐวุฒินะครับรับบทเป็นเอกครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมเปปเปอร์ที่สังขานาวันดีนะครับ รับบทเป็นนานายครับ
สวัสดีครับบุ๊คชาลุนะครับรับบทเป็นเจ้าเอ๋ยครับผม
สวัสดีครับ เกณฑ์อรรถพันธ์นะครับ ในบทรับเรื่องเป็นพัดครับ รับบทเป็นพัด
ครับผมโดมวรนาถครับบทเป็นเจดครับผม
สวัสดีครับดอลล่าพัชระนะครับ รับบทเป็นพัดนะครับ
ครับโฟร์ทพัชนนท์นะครับ รับบทเป็นคิมครับ
ครับคอมแบทนะครับ พานุมาตรรับบทเป็นเพลย์ครับผม
สวัสดีครับออโต้ครับรับบทออโต้ครับผม
สวัสดีครับผมโฟร์ทพัฒน์อินทราชครับรับบทเป็นเฟิร์สครับ
ครับรอบนะครับเชษฐ์รับบทเป็นนับหนึ่งครับ
สวัสดีครับสกุลวชิรวิทย์นะครับรับบทเฟยหลงนะครับ
สวัสดีครับแซมพรวสินนะครับรับบทเป็นเปาครับผม
สวัสดีครับตัวเซฟเสรพัฒน์นะครับรับบทเป็นพี่เคครับ
สวัสดีครับวิววิลเลียมครับรับบทเป็นพี่ปาร์คครับ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับงานในวันนี้ค่ะ พี่เกณฑ์ก่อนเลยค่ะ
ได้ครับ วันนี้คือตื่นเต้นมาก ๆ เพราะว่าสื่อมวลชนแล้วก็พี่ ๆ ทุกคนคือเยอะมาก ๆ แล้วก็เป็นงานแรกของพวกเรา Born to Be Y The Series ด้วยครับ ใช่ครับ
ตอนนี้ค่ะแต่ละคนสนิทกันมากน้อยอะไรยังไงบ้างแล้วแล้วก็เห็นบอกมีเวิร์กช็อปมีเรียนต่างๆไปด้วยแล้วเนาะมีการต้องแบบปรับตัวอะไรยังไงบ้างคะโค้ช
จริงๆ ตอนนี้ก็สนิทกันมากๆแล้วครับเพราะว่าต่างคนต่างก็วุ่นวายกันไปหมดเลย
นี่คือตื่นเต้นใช่ไหมคะ
มีความตื่นเต้นนิดนึงครับ แล้วก็พวกเราอ่ะเนื่องจากพวกเรามีการเวิร์กช็อปอะไรต่างๆ ในทั้งร้องเต้นแล้วก็รวมไปถึงการเข้า moment ต่างๆอ่ะที่ทำให้เราสนิทกันมากขึ้นครับ
คือเขาบอกว่าเตรียมตัวในการเวิร์กช็อปค่อนข้างหนักมากๆเลยใช่ไหมคะโค้ช
ใช่ครับผม
เหนื่อยไหม
เหนื่อยครับแต่มีความสุขครับผม
ตอนนี้เลยว่าแต่ละคนสนิทกันมากแค่ไหนแล้วคะ แล้วก็ เรียกว่าท็อปนะคะเวิร์กช็อปเป็นยังไงบ้างน้องท็อปน้องท็อป
ก็ในส่วนของการเวิร์กช็อปนะครับก็มีเวิร์กช็อปหลายอย่างทั้งร้องแล้วก็เต้นนะครับนอกจากนี้เราก็มีเวิร์กช็อปพัฒนาบุคลิกภาพนะครับก็มีเวิร์กช็อปอารมณ์นะครับแล้วก็ moment ต่างๆด้วยครับ
ใช่ครับผมที่ผ่านมานะครับเราก็ได้มีการออกอีเวนต์ต่างๆนะครับผมทำให้พวกเราทั้ง8คนสนิทกันมากขึ้นด้วยครับ
ต่อไปเนาะเล่านิดนึงดีกว่าว่าซีรีส์ตอนนี้ค่ะ มีชื่อไทยแล้วด้วยเราปกติเวลาเราเดินสายเราจะมีชื่อ Born to Be Y The Series แต่ตอนนี้เราได้ชื่อไทยแล้ว น้องๆเชิญค่ะ
ใช่ครับ ตอนนี้ชื่อไทยเราก็เปลี่ยนฝันเป็นนาย Born to Be Y The Series นะครับ แต่จริงๆ ตอนนี้เราก็ติดชื่อ Born to Be Y กันไปแล้วนะ
ติดจริงๆครับติดจริงๆเมื่อกี้
ทำไมถึงได้ชื่อนี้แล้วใครเป็นคนเลือกชื่อนี้หรือว่าที่มาที่ไปของชื่อนี้นี่เป็นยังไงบ้างคะอาจจะเซฟลูก
ก็จริงๆแล้วนะครับพี่เอ๋ทีมงานแล้วก็คนเขียนบทนะครับได้ส่งชื่อมาให้พวกเราเนี่ยได้คัดเลือกประมาณ 3-4 ชื่อ แล้วก็ให้พวกเราเนี่ยโหวตแล้วสุดท้ายก็ได้มาเป็นชื่อเปลี่ยนฝันเป็นนาย Born to Be Y The Series ครับ
เปเปอร์คะความหมายมันมาจากอะไรยังไงบ้างคะ
คือในเรื่องนี้นะครับจุดเริ่มต้นก็คือพวกเราอ่ะมันมีความฝันว่าอยากเป็นนักแสดงครับก็เลยมา cast audition ในรายการนี้ แต่พออยู่ไปมาๆครับเราได้ ทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วก็ได้ใช้ชีวิตร่วมกันมากขึ้น มันเกิดจากความสนิทครับ แล้วก็ อาจจะปรับเปลี่ยนเป็นความรักก็ได้ใครจะไปรู้เนาะ
ได้หรอ
ยังไง
ที่บอกว่าตอนนี้ก็มีข่าวใช่ไหมคะว่าบทเสร็จแล้ว น้องๆตื่นเต้นไหมเพราะบทเราเปลี่ยนตลอดเวลาอาจ spoil กันนิดนึงนะ สแตม spoil นิดนึงลูก
สำหรับ Born To Be Y The Series นะครับผมก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเราทั้ง 14 บวก 4 คนครับ ซึ่งจะเป็นรายการเหมือนแบบกึ่งๆเรียลิตี้อะครับผมใช่ที่จะอยู่ในซีรีส์เรา ซึ่งทั้ง 14 คนเนี้ยคือคนที่ cast จากทั่วประเทศครับผมเพื่อคนที่มีฝันอยากเป็นนักแสดงซีรีส์วายครับผมแล้วก็มาเก็บตัวอยู่ในบ้านหลังนึงแล้วก็มาฝึกฝนพัฒนาตนก็พร้อมจะเป็นนักแสดงที่ดีครับ แต่มากไปกว่านั้นอ่ะเราก็จะมีรุ่นพี่ทั้ง 4 คนซึ่งเขาเป็นรุ่นพี่ในวงการครับผมเนี่ยอันเนี้ยตัวสำคัญเลยคือเขาอ่ะนอกจาก train นอกจากสอนเนี่ยเขาก็จะเป็นคนปั่นคนป่วนจนเกิดเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในเรื่องนี้ครับ
จุดขายของเรื่องราวของเรื่องนี้น่าสนใจอะไรยังไงบ้างคะโดมบอกแฟนๆนิดนึงค่ะ
ได้ครับ ก็สำหรับเรื่องของเราเนี่ยนะครับ คือต้องบอกว่ามันไม่ได้มีเป็นตัวนิยายนะครับ เพื่อเป็นแบบ guideline เนื้อเรื่องเหมือนกับเรื่องอื่นๆนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ละคนเนี่ยจะไม่มีทางรู้เลยว่า EP ต่อไปจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นอยากจะให้รอลุ้นและติดตามไปดีกว่าว่า EP แต่ละ EP เนี่ยจะมีการบิดเนื้อเรื่องยังไงและจบยังไงนะครับ ได้ข่าวว่าอุ้ยมีแบบหลาย route หลายเส้นทางมากเลยครับผม
เอ้ยแล้วตอนสุดท้ายแบบนี้จะมีการปรับเปลี่ยนไหมครับ
โอ้ยอันนี้ก็อยากให้แฟนๆรอติดตามมากกว่าครับ เดี๋ยวบอกตรงนี้เดี๋ยวไม่สนุกครับผม
อ๋อโอเคครับ
แต่ว่าผมขอเสริมนิดนึงนะ จริงๆแล้วตอนจบของเรื่องเราเนี่ยมีทั้งหมด3รูปแบบที่ว่า เอ้ยบอกไม่ได้นี่นะ
ได้ไหมคะสามรูปแบบ
พูดมาขนาดนี้แล้ว
ยังไงได้บ้างไหมคะสามรูปแบบนี้ค่ะ
ผมว่าถ้าอยากรู้เนี่ยต้องรอติดตามดีกว่าครับผมว่าจะจบแบบไหน
ใช่ครับ เพราะว่าซีรีส์ของเราเนี่ยสามารถพลิกแพลงไปได้หลายทางมากเลยครับ แล้วก็พวกเราทั้ง 18 คนเนี่ยถือว่าเรียกว่าเป็นนักแสดงนำกันทุกคนเลยนะก็อยากจะฝากแฟนๆติดตามครับผม
ฝากอะไรถึงแฟนๆคลับนิดนึง
ผมก็ขอเป็นตัวแทนเพื่อนทุกๆคนนะครับ ก็ขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะครับ แล้วก็สื่อมวลชนทุกท่านด้วยนะครับ ที่มางานในวันนี้นะครับ ซึ่งพวกเราทั้ง 18 คนเนี่ยแบบดีใจเป็นอย่างมากเลยครับเพราะว่าพวกเราได้ทำซีรีส์นี้ออกมาอย่างเต็มที่นะครับ ทั้งคนเบื้องหน้าอย่างพวกเราแล้วก็คนเบื้องหลังมากมายด้วยนะครับยังไงก็เดี๋ยวรอติดตามในซีรีส์ของพวกเราด้วยนะครับซีรีส์ Born To Be Y The Series ครับ
ฝากช่องทางแล้วก็อ้อนๆแฟนๆให้หน่อยที่รอชมซีรีส์เรื่องนี้เพราะว่าเราค่อนข้างทุ่มเทกับการเวิร์กช็อปทุกอย่างในการทำมันนี้มากๆเลย มีใครอยากเป็นตัวแทนในการฝากกับอ้อนก่อนไหมก่อนที่จะฝากช่องทาง ตัวแทนก็ได้ตัวแทน
ตรงกลาง
ก็ได้อ่ะ
โอเคครับ
อ้อนๆหน่อย
อ้อน
แฟนๆหน่อยอย่างเงี้ยค่ะวันนี้มีแฟนคลับมาเชียร์ด้วย
ครับก็ตอนนี้เราก็จะมีช่อง YouTube นะครับที่กำลังเปิดอยู่ชื่อช่องว่า Well Thailand นะครับในนั้นก็จะมีคอนเทนต์ต่างๆเกี่ยวกับพวกเรามากมายเลยนะครับผมก็ยังไงก็ฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็จะมี Facebook นะครับผมชื่อแฟนเพจเหมือนกับ YouTube เลยนั่นคือ Well Thailand นะครับผมยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะครับ
ครับแล้วก็
อ้อนกว่านี้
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 เดี๋ยวผม
ก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับทุกคนยังไง
ครับแล้วก็
พวกเราตั้งใจกันมากๆครับ
มีเสริมอีกนิดนะครับ ก็มีช่องทาง Twitter นะครับ IG แล้วก็TikTok นะครับ ชื่อเพจนะครับ Born to be Wild The Series นะครับ ฝากพี่ๆสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็แฟนๆทุกท่านด้วยนะครับ ติดตามพวกเราด้วยนะครับ
เดี๋ยวก่อนพี่อยากรู้ว่าตื่นเต้นกันขนาดไหน
ตุกตุกตุก
ใครตื่นเต้นบ้าง
ทุกคนเลยครับ
เดี๋ยวก่อนวันนี้เราจะ meeting แบบ soft meeting เนี้ยเราตื่นเต้นขนาดไหนยังไงบ้างคะ
ก็
พร้อมไหม
ตื่นเต้นครับ แต่ว่าพวกเราก็จะทำให้เต็มที่แล้วก็ดีที่สุดครับ
ใครอยากจะอ้อนแฟนคลับตัวเองบ้างหรือว่าแฟนซีรีส์หรือว่าอ่ะพี่ให้โอกาส
ให้โอกาส
โนล่าก็ขออ้อนนะครับ ก็ขออ้อนแฟนคลับทุกคนนะครับ ว่าฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ พวกเราก็ขอบคุณครับ ไม่ใช่หรอ เอาใหม่ครับ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ใจเย็นใจเย็น
แล้วฝากติดตามผลงานของพวกเราด้วยครับ เป็นซีรีส์เรื่องเดียวในชื่อ Born to Be Wild The Series นะครับ ก็ทุกคนจะจดจำไปตลอดนะครับ Born to Be Wild The Series นะครับ
จดจำเลยเหรอ
จดจำนะครับจดจำผมอ้อนแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ
คือบางทีอ่ะคนเขาจะเลือกชอบเป็นคู่ๆหรือว่าจริงๆอยากให้ชอบทั้ง 18 คนเลยค่ะ
ชอบทั้ง 18 เลย
อยากให้ชอบพวกเราทั้ง 18 คน
ส่งกำลังใจได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่จาราดวงไปเลย
ครับสุดท้ายนี้ก็ฝากติดตามผลงานพวกเราด้วยนะครับ พวกเราทีมนักแสดง Born to Be Wild แล้วก็ทีมงานตั้งใจแล้วก็เต็มที่กับผลงานนี้มากๆเลยครับ ก็ฝากเป็นกำลังใจแล้วก็ฝากเชียร์พวกเราด้วยนะครับ
พร้อมไหมวันนี้พร้อมไหม
พร้อมครับ
ครับก็สวัสดีครับก็เตรียมตัวกันมาระยะเวลาพอสมควรนะครับกับงานจริงๆแล้วเหมือนกับเป็นการเปิดตัวค่ายเวลไปด้วย แล้วก็เปิดตัวน้องๆ Born to Be Y The Series นะครับผลงานชิ้นแรกของ Well Thailand นะครับก็ทุกคนเตรียมตัวทุ่มเทกันมาเต็มที่สำหรับงานในวันนี้ครับผม
น้องๆทั้ง 18 คนค่ะพี่เอ๋เรื่องนี้เขาบอกว่าล่าสุดก็คือเป็น final แล้วทั้งหมดแล้วถูกไหมคะ
ครับ
พูดถึงซีรีส์นิดนึงว่าเป็นยังไง
ก็ผ่านอะไรกันมาเยอะมากนะครับกว่าที่จะครบทั้ง 18 คนนะครับก็ เราเริ่มตั้งแต่ 12 คนก่อนตอน casting โปรเจกต์นี้เริ่มมาปลายปีที่ผ่านมาเนาะจริงๆ เราจะมีนักแสดงนำ Born to Be Y The Series 12 คนไปไปมาๆก็ขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนงานนี้เลย ค่อยๆ ขยายสเกลใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับจนตอนนี้เราสรุปที่ 18 คน บทก็มีการปรับพร้อมสำหรับน้องๆทั้ง 18 คนแล้วครับผม
จะมีขยับเพิ่มเติมหรือแค่นี้แล้วตอนนี้ค่ะ
เข้าที่แล้วครับ คิดว่าอยู่กับที่แล้ว แล้วก็ 18 คนตอนนี้พร้อมเต็มที่แล้ว เกินครึ่งแล้วครับ เหลือแค่ออกกองในเดือนกุมภากรกฎาคมที่ถึงนี้แล้วครับ
พี่เอ๋ถามนิดนึงว่าแผนน้องๆตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างถึงไหนแล้วเพราะว่าอัปเดตล่าสุดเลยดีกว่าค่ะ
ครับ อย่างที่เคยทราบก็คือจริงแล้ว Born to Be Y จะ on air พฤษภาที่ผ่านมา แต่ด้วยปัญหาเรื่องบทนะครับทำให้เราต้องเลื่อนเวลาออกไปนะครับ ตอนนี้กำหนดการ on air อยู่ที่กันยายนนะครับ แต่ว่ากรกฎาคมที่เปิดกล้องแล้ว เราก็จะมีช่วงเวลาเดือนนี้ครับมิถุนากรกฎาคม2เดือนที่เราว่างกัน โดยที่นอกจากน้องๆจะเวิร์กช็อปแล้วเนี่ย เราจะมีโรดโชว์ทั้งในประเทศแล้วก็ต่างประเทศ ตอนนี้ก็จะมียุโรป เอเชีย อเมริกาที่ติดต่อเข้ามานะครับ ก็เลยดึงเอาอีเวนต์กิจกรรมเนี่ยมาแนะนำน้องๆกันก่อนในช่วงนี้นะครับ ก็จะเห็นน้องๆได้พบกับพี่ๆสื่อเยอะขึ้นเรื่อยๆในช่วงนี้ครับผม
สำหรับงานในวันนี้มีการเตรียมงานยังไงบ้างคะพี่เอ๋
ครับจริงๆก็ตอนแรกเนี่ยจะจัดเป็นงานเปิดตัวน้องเล็กๆ ในกลุ่ม Meeting Fan Club เนาะแต่ก็ไหนๆเป็นโปรเจกต์แรกของ Well Thailand แล้วนะครับ ก็เลยมีการคุยกันว่าจัดเป็นงานเปิดตัวขึ้นมาเลย แล้วก็แน่นอนว่าพูดถึงซีรีส์วายก็จะนึกถึงเรื่องของ fan meet ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นงาน soft fan meet ก่อนละกันเป็น soft fan meeting and opening show
อันนี้
soft soft ก่อนครับเป็น soft soft ก่อนครับผม
อ่ะพี่เอ๋คะ
ครับ
เราต้องไม่พูดถึงซีรีส์ไม่ได้เพราะว่าพี่เอ๋เขาบอกว่าพูดถึงซีรีส์หน่อยว่าซีรีส์ของเรามีจุดเด่นจุดขายอะไรยังไงบ้างคะ
ด้วยความที่ Born to Be Wild The Series อะนะครับ เป็นซีรีส์ที่ ไม่ได้มาจากนิยายครับ จุดแตกต่างของซีรีส์เราเลยที่สำคัญก็คือเรื่องของการเขียนบทที่ปรับตาม character ของน้องๆเนื้อหาของซีรีส์ที่เป็นกึ่งๆเรียลลิตี้นะครับ โดยที่เป็นเรียลลิตี้ที่ ถูกดึงมาจาก character ของแต่ละคน เพราะฉะนั้นเนี่ยจะมีเรื่องราวความน่าสนใจของเด็กทั้ง 18 คนในเรื่องเนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับยังไงก็มีอะไรสนุกสนุกๆมีหลากหลายรสชาติให้ได้ชมกันแน่นอนครับผม
อย่างในช่วงเก็บตัวเรียลิตี้ค่ะน้องๆจะได้เรียนรู้อะไรบ้างคะ
จริงๆแล้วตอนนี้ครับตั้งแต่ก่อนเริ่มถ่ายแล้วเนี่ยน้องได้เรียนทั้งร้องทั้งเต้นทั้งการแสดงเลยนะครับ ก็ครบเลย นอกจากร้องเต้นการแสดงก็มีปรับบุคลิกภาพ มีเรื่องของ mindset ด้วย มีของการ coaching ด้วย เรียกว่าครบสำหรับการเตรียมตัวที่จะไม่ใช่แค่นักแสดงต้องบอกว่าเราอยากให้น้องเป็นศิลปินต่อไปได้เลยครับผม
ยากง่ายขนาด ไหนบทตอนนี้เตรียมไปถึงไหนยังไงบ้างคะ
บทเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้อยู่ในเรื่องของการ อนุมัติในเรื่องของการ on air มีการปรับแก้นิดหน่อยเพื่อให้เข้ากับเรตติ้งในการออกอากาศนะครับ ก็อย่างที่บอกคือกรกฎานี้เปิดกล้องแล้วก็พร้อมเต็มที่แล้วครับ
ล่าสุดมีดราม่าว่าปรับเปลี่ยนเรื่องช่องทางการ on นู่นนี่นั่นเลื่อนออกมา
ครับ
กังวลใจไหมคะ หรือว่ายังไงบ้างกับดราม่านี้
การเปลี่ยนช่องทางในการ on ก็เราก็ถือว่าเป็นปัญหาที่เป็น happy problem แล้วกัน เพราะว่าก็มีโอกาสอะไรใหม่ ๆ ที่เกิดขึ้นนะครับ รวมถึงว่า มีระยะเวลาให้น้องได้ฝึกฝนมากขึ้น แล้วก็มีเรื่องของ step ต่อไปที่โตขึ้นด้วย และอย่างที่เห็นกันตอนนี้ก็คือว่ามีเวลาให้น้องๆได้มาพบกันมีกิจกรรมได้เจอกับแฟนคลับมากขึ้นครับผม
หายไปสักพักเหมือนกันกลับมาในวงการบันเทิงในรอบ10 กว่าปี
ครับ
เหนื่อยยากง่ายเหมือนกันหรือต่างกันยังไงบ้างคะ
ต่างมากครับ ตอนนี้วงการบันเทิงไปไวมาก โดยเฉพาะกระแสซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมาแรงแล้วก็มาเร็วมากนะครับ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งก้าวใหม่ๆ ประสบการณ์ใหม่ๆ ที่เอาของเก่ามาผสม แล้วก็พัฒนาเพื่อที่จะนำเสนอผลงานใหม่ๆออกมาครับผม
กลัวกดดันไหมคะเพราะว่าซีรีส์เรื่องอื่นก็มีพระกับนางแค่ไม่กี่คู่แต่เราอะมีตั้ง18คู่มีหวั่นใจไหมคะ
9 คู่ 18 คนใช่ไหมครับ
9 คู่8คู่ใช่ค่ะ
น่าจะเหมือนกับทีมงานทุกคน แล้วก็จะเหมือนกับน้องเองว่ารวมตัวกันทีไรจะเห็นภาพแบบนี้ครับว่า
เหมือนเยอะสุดซีรีส์เยอะสุด ค่ะ
ไม่ใช่ความมันมีความเหนื่อยนะ แต่เป็นความเหนื่อยที่มีความสุข มีความสนุกที่ทุกคนได้มาเจอกันเหมือนเวลาเราซ้อมเราเวิร์กช็อปเนี้ย ทุกคนจะ enjoy ที่ได้มาเจอกันแล้วก็สนุกสนานกันมากครับผม
อ่าฮะวุ่นวายไหมคะ
เป็นธรรมดาแต่ก็เป็นความวุ่นอย่างที่บอกคือวุ่นวายวุ่นวายสุดใช่ไหม
วุ่นวายไหมคะ
แต่ทุกคนก็เนี่ยจะมีเสียงหัวเราะมีความสนุกอะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นตลอดเลย เรียกว่าเป็นทีม 9 คู่ 18 คนที่ลงตัวมากๆตอนนี้ครับผม
ตอนนี้เหมือนซีรีส์เราอ่ะนักแสดงเราเรียกว่านำเยอะมากๆเลยกังวลใจไหมคะ
ไม่กังวลครับด้วยความที่แต่ละคนจะมี character ของแต่ละคู่แต่ละคนอยู่แล้วนะครับบทแต่ละคนก็จะแตกต่างกันออกไปอยู่แล้ว แล้วก็น้ำหนักในการ on air อ๋อนิดนึงก็คือจากเดิมเราทำมินิซีรีส์6 EP
อ่าค่ะ
แบบ 20 นาที 6 EP เป็นมินิซีรีส์ตอนนี้มันกลายเป็นซีรีส์เต็ม 60 นาทีแล้ว แล้วก็ขยับมาเป็น 9 EP นะครับก็จะเป็นอะไรที่ มี airtime ให้น้องๆมากขึ้น แล้วก็ได้ดึงความเป็นน้องๆออกมามากขึ้นด้วยครับผม
ซีรีส์เรื่องนี้น้องๆหน้าใหม่หมดเลย
เกือบหมดเกือบหมด
ไหวไหมคะเกือบหมดอ่ะไหวไหมคะ
หน้าใหม่เกือบหมดบางคนมีผลงานแล้ว
ค่ะ
ต้องบอกว่าได้คนที่มีใจมาทำงานด้วยเนี่ย มันทำให้ทุกอย่าง ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกคือทุกครั้งที่ร่วมงานกันทุกคนมีความสุข มันก็เลยทำให้รู้สึกว่า ความเหนื่อยคือปัญหาหรือความเหนื่อยเนี่ยเป็นแค่ บททดสอบพอเราก้าวผ่านมันไปปุ๊บเนี่ยทุกอย่างมันทำให้เราได้เรียนรู้อะไรมากขึ้น แล้วก็ได้ก้าวต่อไปเรื่อยๆครับผม
กังวลหรือว่ากดดันไหมการเปรียบเทียบกับซีรีส์เรื่องอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ทั้งน้องๆเราใหม่ด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ไม่ ครับ ต้องบอกว่าเราทำซีรีส์จริงๆแล้วเราอยู่เบื้องหลังการทำซีรีส์ของเรื่องอื่นๆมาด้วยหรือว่าหนังหรือว่าละครหรือว่าในวงการหลายๆอย่างนะครับเรามองว่าเราไม่ได้แข่งกับซีรีส์เรื่องไหนไม่ได้แข่งกับใครสิ่งที่เราทำคือเราอยากนำเสนอในสิ่งที่เราอยากทำอยากนำเสนอและทุกคนที่เข้ามาตอนนี้คือคนที่มีใจหรือมีอะไรที่อยากจะนำเสนอ ด้วยความที่แบบที่บอกคือบทคือ character ของน้องๆเองด้วยก็เลยนำเสนออะไรได้มากขึ้นแล้วก็มีความสนุกของความที่มีความ real แฝงอยู่ด้วยครับผม
ซีรีส์แนวใหม่เนาะเป็นแนวใหม่กึ่งกึ่งเรียลลิตี้ไหมคะ
กึ่งเรียลลิตี้ครับผม
ยากไหมคะเพราะว่าบทต้องปรับตลอดเวลา
ปรับกันตลอดเวลาจนขอรอบนี้ขอไม่ปรับแล้วได้คนครบแล้วก็คิดว่าเข้าที่แล้วครับ
โอเคให้ฝากถึงค่ายกันนะคะของเวลของเราหน่อยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับก็ตอนนี้ 4EPS กลับมาทำธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของวงการบันเทิงนะครับก็จะมี Well Thailand เป็นค่ายน้องใหม่จริงๆไม่ได้มีแค่ซีรีส์เรามีซิงเกิลเพลงด้วยที่ปล่อยออกมาอย่างเมื่อวันที่ 1 ที่ผ่านมาเราปล่อยซิงเกิลเพลงแรกของก็เป็นนักแสดงเหมือนกันของออโต้เกรนนะครับก็มีเพลงปล่อยออกมาเป็นเพลงแรกชื่อว่าติดที่เราเป็นเพื่อนกันซึ่งอาจจะลิงก์อะไรกับซีรีส์หรือเปล่าหรือไม่ลิงก์หรือเนื้อหาเป็นไงนะหาฟังได้แล้วนะครับแล้วก็ Well Thailand ก็จะพยายามทำอะไรที่เกี่ยวกับวงการบันเทิงมากขึ้นไม่ว่าจะเป็น organize งาน PR โฆษณาเพลงนะครับหรือว่าอื่นๆอีกนอกจากซีรีส์ก็ติดตามกันได้ครับผม
ได้ขอบคุณค่ะพี่เอ๋
ครับ
ขอบคุณ
ขอบคุณคร
ทางนิดันึงค่ะพี่
บ
อ่ะพี่เอ๋ฝากซีรีส์ก่อนฝากซีรีส์เรื่องนี้ก่อนค่ะ
เอาฝากซีรีส์ครับ ก็ยังไงฝาก Born to Be Wild The Series นะครับก็เป็นซีรีส์เรื่องแรกของทาง Well Thailand แล้วก็เชื่อว่านอกจากความตั้งใจของทีมงานทุกคนแล้วเนี่ยความตั้งใจของน้องๆทุกคนเนี่ยมาเต็มมากนะครับแล้วก็ ผ่านอะไรมาเยอะอย่างที่บอกจนถึงวันนี้ได้ 18 คนที่เราเชื่อว่าเราจูนตรงกันเคมีตรงกันแล้วก็มีใจตรงกันละเราก็จะจับมือกันก้าวไปแล้วก็จะทำซีรีส์เรื่องนี้ออกมาให้ดีที่สุดก็ยินดีรับความติชมทุกอย่างแนะนำกันได้ก็จะมีอะไรก็เข้าไปติดตามกันได้ครับผม
อ่ะต่อไปค่ะ
เดี๋ยวขอภาพนิ่งแป๊บนึง
ได้
ขอ insert รวมพี่เมย์หน่อย
เดี๋ยวขอ insert รวมก่อนเดี๋ยวต่อไปเป็น
ขอ insert รวมพี่เมย์
part น้องๆนะคะตั้งสติกันนิดนึงนะลูก เราค่อนข้างคนเยอะ
เห็นไหมเห็นไหม
หรือว่า ครับ
แต่จริงๆไม่เป็นไรนะเดี๋ยวสามน้องๆแล้วเดี๋ยว
เดี๋ยว insert ทีหลังไหมเพราะเดี๋ยวจะเชิญผู้สนับสนุนถ่ายรูปอะไรเงี้ยเดี๋ยวเชิญผู้สนับสนุนถ่ายรูปตอนหลังได้ไหมจะได้ออกได้เนาะงั้นเดี๋ยวขอตอนเล่าท้ายทีนึงแล้วกันนะครับขอบคุณ
ใช่ค่ะ